แล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ PPMC วันนี้ก็จะมาสอนการใช้เจ้าแอปอันนี้นะครับ ก็กดเข้าไปครับ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ครับ นี่ครับ โหลดฟรีไม่เสียตังค์นะครับ สมมติว่าคุณอยากได้เกม นี้นะครับ ผมอยากได้มากเลยครับ ถ้าหน่วยความจำคุณเต็มมันก็จะไม่ให้โหลดนะครับ นี่ครับ <coughs> นะครับ กดติดตั้งนะครับ รอนะครับ ให้ได้ 100% เต็มนะครับ นี่ครับ นี่คือพื้นที่มันเต็มเลยครับ มันก็จะ error อีก7 นาทีครับ สมมติว่าคุณอยากได้เกม Minecraft นะครับ ก็พิมพ์ไปว่า Minecraft นะครับ แล้วคุณก็จะได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย